สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะไปรับฟังเรื่องราวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาด เรื่องสั้นดีๆในโอกาสต่อๆไป ผู้ที่เคยทำกรรมที่เกี่ยวกับการทำร้ายพ่อแม่ ถึงแม้จะบรรลุความเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็อาจจะมีเศษของกรรมหลงเหลืออยู่ และจะส่งผลให้ต้องเสวยผลของเศษกรรมนั้นๆในชาติภพต่อๆไป ในวันนี้ ทางทีมงานขอหยิบยกเรื่องราวของพระมหาโมคคัลลานะ พระอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธองค์ ถึงแม้ว่าท่านจะมีอิทธิฤทธิ์มากขนาดไหน และเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก แต่ก็ยังต้องพ่ายแพ้แรงของกรรม หรือว่าเวรกรรมอยู่ดี เพื่อที่ว่าเรื่องราวนี้จะได้เป็นข้อคิดคติธรรมนำชีวิต ให้แด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่มากก็น้อย เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติสืบต่อไป กฎแห่งกรรมเรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ในเวลานั้นพวกนิครน หรือว่าพวกนักบวชนอกศาสนา ประชุมวางแผนลอบสังหารท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ เพราะคิดว่า เมื่อกำจัดพระเถระรูปนี้เสียแล้ว ก็จะทำให้ไทยธรรมและสักการะของพระพุทธองค์ และพระศาสนาสิ้นสุดลง เนื่องด้วยว่าพระมหาโมคคัลลานะเถระ ท่องเที่ยวไปในเทวโลก สอบถามเทวดาว่า กระทำกรรมอันใดจึงได้มาเกิดบนสวรรค์ แล้วท่านก็กลับมาบอกกับพวกมนุษย์ว่า ทวยเทพทำกรรมอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์นั้นๆ อีกทั้งพระมหาเถระก็ยังได้ไปท่องเที่ยวในนรก และได้ถามพวกสัตว์นรก ถึงกรรมที่พวกสัตว์นรกนั้นทำไว้ แล้วกลับมาบอกพวกมนุษย์ว่า สัตว์นรกทำกรรมอย่างนี้อย่างนี้ไว้ จึงได้ไปเกิดและเสวยทุกข์ในนรกอย่างนี้อย่างนี้ พวกมนุษย์ได้ฟังถ้อยคำของพระเถระนั้นแล้ว ก็ได้นำไทยธรรมและสักการะเป็นอันมากมาถวายพระเถระ ถ้าหากพวกเราสังหารพระเถระนั้นได้ สิ่งของเครื่องใช้และสักการะนั้นก็จะเกิดแก่พวกเรา ดังนั้นพวกนิครนจึงได้ไปว่าจ้างพวกโจร ให้ไปสังหารพระเถระ ซึ่งในขณะนั้นพระเถระพำนักอยู่ที่กาลศิลาใกล้กรุงราชคฤห์ แต่ด้วยเหตุที่พระเถระมีฤทธิ์มาก เมื่อถูกพวกโจรเข้าล้อมวัด ในวันแรก พระเถระได้ใช้กำลังแห่งฤทธิ์หลบหนีออกมาผ่านทางช่องกุญแจ ในวันที่สองได้หลบหนีออกมาทางหลังคากุฏิ พระเถระสามารถหลบหนีพวกโจรได้ในช่วงเวลาสองเดือนแรก แต่พอถึงเดือนที่สาม พระเถระลำลึกได้ว่า ท่านเคยประกอบกรรมทำชั่วมาในชาติหนึ่ง ท่านจึงไม่ยอมใช้อิทธิฤทธิ์ทำการหลบหนีอีกต่อไป สุดท้ายท่านจึงถูกโจรจับและถูกทุบตี จนกระทั่งกระดูกแตกแหลกละเอียด หลังจากนั้นพวกโจรได้นำร่างของท่านไปทิ้งไว้ที่พุ่มไม้ เพราะเข้าใจว่าท่านเสียชีวิตแล้ว แต่ทว่า ท่านยังไม่เสียชีวิตในขณะนั้นทันที และคิดว่าจะไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียก่อน แล้วจึงจักนิพพาน จึงได้ใช้กำลังแห่งฌานประสานกระดูกให้กลับแข็งแรง แล้วเหาะไปสู่สำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระเถระถวายบังคมแล้วกราบทูลอำลา พระศาสดาได้ตรัสบอกให้พระเถระแสดงธรรมให้พระองค์สดับเสียก่อน พระเถระก็ได้กระทำตามพุทธฎีกา จากนั้นได้ถวายบังคมลา เหาะไปที่ดงกาลศิลาและได้ปรินิพพานณที่นั้น เมื่อข่าวการมรณภาพของพระเถระ ได้กระจายไปทั่วชมพูทวีป พระเจ้าอชาตศัตรู ก็ได้ใช้สายสืบออกไปสืบข่าวเพื่อตามจับกุมคนร้าย และในที่สุด โจรเหล่านั้นก็ถูกจับกุมและถูกประหารชีวิตด้วยการเผาไฟ ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่า น่าสังเวชแท้ พระมหาโมคคัลลานะมรณภาพแบบนี้ไม่สมควรเลย พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย โมคคัลลานะมรณภาพ ไม่สมควรในชาตินี้ก็จริง แต่ว่าเธอถึงมรณภาพ สมควรแก่กรรมที่เธอกระทำไว้ในกาลก่อน เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงบุรพกรรมในอดีตของพระเถระ พระองค์ก็ได้ตรัสเล่าว่า ในชาติหนึ่งพระเถระเคยเกิดเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง และได้สังหารบิดามารดาที่ตาบอด ในตอนแรกนั้น ชายหนุ่มผู้นี้ก็เลี้ยงดูบิดามารดาที่ตาบอดเป็นอย่างดี แต่หลังจากแต่งงานแล้ว ถูกภรรยายุแย่ แนะนำให้ฆ่าบุพการีตาบอดทั้งสองคนเสีย ชายหนุ่มคนนั้นจึงได้พาบิดามารดา ขึ้นเกวียนเข้าไปในป่า แล้วทำการทุบตีบิดามารดาจนถึงแก่ความตาย และได้โยนความผิดนี้ว่าเป็นการกระทำของพวกโจรป่า ด้วยผลแห่งกรรมนั้น ทำให้ชายหนุ่ม ต้องตกนรกอยู่หลายแสนปี ด้วยเศษแห่งวิบากกรรม และถูกทุบตีกระดูกแตกแหลกละเอียด เสียชีวิตแบบนี้อยู่ถึงร้อยชาติ และเมื่อมาเกิดเป็นท่านพระมหาโมคคัลลานะ แม้ว่าท่านจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ และเป็นผู้มีฤทธิ์มาก แต่ก็ยังไม่สามารถหลบหนีจากเงื้อมือของกรรมไปได้ ในตอนท้ายของพุทธดำรัส มีข้อความระบุถึงกฎแห่งกรรม ที่ทุกคนซึ่งมีส่วนร่วมย่อมได้รับกันทั่วหน้าว่า ภิกษุทั้งหลายโมคคัลลานะ ทำกรรมประมาณเท่านี้ มอดไหม้ในนรกหลายแสนปี ด้วยวิบากกรรมที่ลังเหลือ จึงถูกทุบตีอย่างนั้นนั่นแหละแหลกละเอียดไปหมด ถึงมรณะตั้งร้อยครั้ง โมคคัลลานะได้มรณะอย่างนี้ ก็เหมาะสมแก่กรรมของตนเองแน่แท้ ส่วนพวกเดียรถีห้าร้อยกับโจรห้าร้อย ประทุษร้ายต่อบุตรของเราผู้ไม่ประทุษร้าย ก็ได้มรณะที่เหมาะแก่กรรมของเขาเหมือนกัน ด้วยว่า บุคคลผู้ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้าย ย่อมถึงความพินาศฉิบหายด้วยเหตุสิบประการเป็นแน่แท้ คุณผู้ฟังครับ การทำให้พ่อแม่เสียใจเป็นกรรมหนัก เป็นบาปมหันต์ คนที่เคยทุบตีทำร้ายพ่อแม่ เถียงพ่อแม่ ชอบดุด่าว่ากล่าวพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่ท่านเสียใจ คนประเภทนี้จะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็เอาดีไม่ได้ ลูกๆคนใดที่ได้ทำผิดต่อพ่อแม่ พอนานเข้า ถึงเวลาอยากจะลบล้างบาปอันนั้น หรืออยากจะแก้กรรมอันนั้น ทางทีมงานมีวิธีมานำเสนอครับ ก็พอจะช่วยแก้ไขบาปหนักให้เบาบางลงได้บ้าง และนี่ เป็นวิธีแก้กรรม ที่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจ ถ้าหากว่าลูกๆคนใด กลับตัวกลับใจคิดได้แล้ว และทำสิ่งต่อไปนี้แล้ว ก็จะมีแต่ความเจริญมีแต่ความก้าวหน้าในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป โบราณท่านบอกว่า วิธีแก้กรรมอันนี้ ต้องให้ทำตามดังต่อไปนี้คือ ประการแรก ให้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ชุดใหม่ให้พ่อกับแม่คนละชุด ซื้อผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆให้ท่านคนละผืน ตื่นขึ้นในตอนเช้าให้สวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จัดหาอาหารอย่างดีที่พ่อกับแม่ชอบ แล้วให้ท่านทั้งสองรับประทานให้อิ่มหนำสำราญ พอท่านทั้งสองรับประทานอาหารเสร็จแล้ว จัดหาเก้าอี้มาให้ท่านนั่งเคียงข้างกัน จากนั้นเอาน้ำอุ่นใส่กะละมัง จะเติมน้ำอบน้ำหอม ก็แล้วแต่จะสรรหามาได้ ฟอกสบู่ที่เท้าแม่ก่อนให้สะอาด แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนั้น ใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กนั้นเช็ดให้แห้ง เพราะว่าเราจะให้เกียรติผู้ที่เป็นแม่เป็นอันดับแรกก่อน เพราะผู้เป็นแม่นั้นเป็นผู้รับภาระอันยิ่งใหญ่ให้แก่เรา ตั้งแต่เราเกิดมาอยู่ในท้องท่านเก้าเดือน ต่อจากนั้นค่อยล้างเท้าพ่อ และทำเหมือนอย่างที่ทำให้กับแม่ หลังจากที่ล้างเท้าท่านทั้งสองเสร็จแล้ว กราบลงสามครั้ง แล้วกล่าวว่า กรรมใดที่ลูกได้ล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ขอให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้ลูกด้วย อย่าได้ถือโทษโกรธลูกอีกต่อไปเลย เสร็จแล้วกราบเท้าท่านอีกสามครั้ง เอาเท้าทั้งสองของท่านคนละข้าง มาเหยียบที่ศีรษะของเรา จากนั้นพ่อกับแม่ก็จะให้พรเรา จงทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์น้อมรับเอาพรอันนั้นมาใส่เกล้า นั่นแหละครับ ถึงจะล้างกรรมกันได้สำเร็จ เพราะได้ทำการอโหสิกรรมให้แก่กันแล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกๆกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และสวัสดี